มันมี ประเด็นในเชิงหลักการประเด็นในเชิงหลักคิดใหญ่ ที่ต้องช่วยๆกันตีโจทย์นะ
ค่ะ
ถามนิดนึง
ช่วยกันคิดช่วยกันคิด นิดเดียวนะอย่าถามเยอะถามว่า
เจ็บคอ รัฐบาลรักษาการควรแตะประเด็นนโยบายหรือไม่
นโยบายหลักๆก็ไม่ควรอ่ะ
รัฐบาลรักษาการควรแตะเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงหรือไม่
ถ้าในหลักการนะพูดตรงๆไม่ควรทำ
ปรากฏว่าครม.ของลุงตู่นายกรักษาการแกแตะหมดทุกเรื่อง
ค่ะ
นอกจากไปแตะนโยบาย
เบี้ยยังชีพโอ้โหนี่เรื่องใหญ่
เบี้ยคนแก่ นอกจากไปแตะนโยบายเบี้ยคนแก่ยังมีเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ อ่ะไปดูตัวอย่างเพราะมันมีตัวอย่างปรากฏ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2566 ย้ำนะ
ค่ะ
6 มิถุนายน
ค่ะ
2566 หลังเลือกตั้ง ลุงตู่เป็นนายกรักษาการครม.ของลุงตู่ก็เป็นครม.รักษาการ
ค่ะ
ปรากฏว่าครม.รักษาการ 6 มิถุนายน 2566 มีมติเห็นชอบตามที่สำนักนายกรัฐมนตรีเส
ค่ะ
นอให้รับคุณรื่นวดีสุวรรณมงคลกลับเข้ารับราชการอีกครั้ง
ค่ะ
รับคุณรื่นวดีสุวรรณมงคลกลับเข้ารับราชการอีกครั้งอดีต เคยเป็นอธิบดีกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
ต่อมา ข้ามห้วยไปเป็นเลขาธิการ
กรต.
สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลต.
ค่ะ
อยู่ครบเทอม4 ปี เขาไม่ต่ออายุแก่เขาเปิดสรรหาเป็นการทั่วไป คุณรื่นวดีก็เข้ารับการสรรหาเสนอตัวสมัครเข้าไปรับการสรรหาด้วย
รอบสอง แต่
ขณะที่สมัครเข้ารับการสรรหาเพื่อหวังจะเป็นเลขากลต.ต่ออีกวาระ
สมัยหนึ่ง
อีกสมัยแกก็ทำเรื่องขอกลับเข้ารับราชการในคราวเดียวกัน
ค่ะทำควบคู่
ปรากฏว่าสำนักนายกโดยการจัดการของอาจารย์วิษณุเจ้าเก่าขาประจำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
ก็จัดการ เอาเรื่องเข้าครม.เห็นชอบรับคุณรื่นวดีกลับเข้ารับราชการอีกครั้งแต่คราวนี้กลับเข้ารับราชการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการสำนักนายกด้วยความเคารพผู้ตรวจราชการสำนักนายกก็คือ
ขอตัว ใช่ค่ะ ราชการสำนักนายก ค่ะ
40 นะ
ใช่แล้ว
40 ระดับอธิบดีนะ
ใช่ระดับเทียบเท่าอธิบดีค่ะ
ระดับอธิบดีนะ
ใช่ค่ะ
ขณะที่ได้กลับเข้ารับราชการ คุณรื่นวดีก็ต่อสู้ก็วิ่งสู้ฟัด เพื่อที่จะกลับไปเป็นเลขาธิการกลต.เมื่อสอบตกในชั้นสรรหา
ค่ะรอบสอง
คณะกรรมการสรรหาไม่เอาแก
ชื่อตก
แกก็ร้องไปที่รมว.คลัง แกก็ฟ้องกลต.ฟ้องบอร์ดกลต.ฟ้องกระบวนการสรรหามิชอบ ลงตรงนางวุ่นวายกันทั้งสำนักงานกลต.อยู่ในขณะนี้ก็แปลกดี ขยับมาอีกที อยู่ๆ 11 สิงหาคม 2566 11 สิงหานะ
ค่ะ
อาจารย์วิษณุรองนายกในฐานะรักษาราชการแทนรมว.ยุติธรรม ได้ทำหนังสือถึงผบ.ตร.ทำหนังสือถึงบิ๊กเด่น
บิ๊กเด่นค่ะเรื่อง
สาระ
ขอรับโอนข้าราชการค่ะ
พูดกันง่ายๆ จะขอตัวบิ๊กหลวง
พลตำรวจโทภาณุรัตน์ หลักบุญ
ผู้ช่วยผบ.
ผู้
ตร.
ใช่ค่ะ
จะขอตัวบิ๊กหลวงผู้ช่วยผบ.ตร.
ค่ะ
ข้ามห้วยไปเป็นเลขาธิการป.ป.ส.คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ขอตัวช่วยแล้วขอตัวมา
11 สิงหา
ค่ะ
อาจารย์วิษณุทำเรื่องถึงบิ๊กเด่นขอตัวบิ๊กหลวง
ใช่ค่ะ
อย่างรวดเร็ววันต่อมา
วันต่อมา
12 สิงหา
ค่ะ
บิ๊กเด่นผบ.ตร.ได้ทำหนังสือเรียน ราชเลขานุการ ในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เรื่อง
เรื่องกระทรวงยุติธรรมขอรับโอนนายตำรวจราชองครักษ์ในพระองค์
ใช่ค่ะ ก็ขอตัวบิ๊กหลวงนั่นแหละ
คือบิ๊กหลวงมีสถานะเป็นนายตำรวจราชองครักษ์ในพระองค์ด้วย
ใช่แล้วอีกหนึ่งตำแหน่ง
จะไปไหนมาไหนต้องกราบบังคมทูลต้องได้รับ พระราชทาน
พระบรมราชานุญาตก่อน
เพราะไม่เช่นนั้น ไม่ได้
ใช่ค่ะก็ต้องมีการทำตามขั้นตอนนะคะ
มันก็เป็นขั้นตอน